พามากินร้านสเต็กสเต็กหลักสิบอะแต่บรรยากาศเนี่ยหลักพันหลักหมื่น
จริงปะเนี่ยที่เนี่ยนะ
จริงคือมันจะอยู่ริมน้ำบรรยากาศก็คือคลองนั่นแหละ
อืม
เป็น ribeye นิวซีแลนด์หรือจะเป็น striploin สองตัวนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับ
ข้าวเนื้ออบนี่ก็แนะนำไหมครับผมว่าน่าจะ
อ่าได้ครับผมข้าวหน้าอกของเรามัน
อันนั้นพี่อยากกินหรือเขาแนะนำเอาดีๆก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ไม่นี้อันนี้
เอาลอง striploin เลยเหรอ
มันมัน
ทีวีแชมเปี้ยน
นะ
สเต็กปลาเออ
ปลาเต็ก
เสียงยังกรอบอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ไม่จิ้มเลยเหรอ
คุณจิ้มก่อนก็ได้เดี๋ยวจะจะไป
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แน่ใจไม่จิ้มอ่ะ โอเคไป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 
ไก่แห้งแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับผมโนรัสในช่อง
สวัสดีครับ
Nrlife Channel และช่อง I am Gutter นะครับอะไรอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีเอาใหม่สวัสดีครับ
เอ้ย
พบกับผมในช่องบังแจ๊นะครับ
เฮ้ยอะไรวันนี้คุณพาผมมาไหนอีกแล้วเนี่ย
วันนี้ผมจะพาคุณมาทำสวน
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมลาไป
ไม่ใช่ไม่
อะไรอ่ะ
พาพามากินร้านสเต็กสเต็ก
คราวที่แล้วคุณเพิ่งสเต็กไปเมื่อสองคลิปก่อนนะ
ตอนแรกผมกะจะพากิเตอร์มาแต่วันนี้มันหมดเขาบอกของมันหมดก็คือมันเป็นเขาคิดอะไรเขาเรียกว่าเบียร์แต่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่อาจจะมากินนานๆกะให้กิเตอร์ลองหมด
อ๋อ แล้ว หมด
ใช่
แล้วไงต่อกลับ
ไม่กลับมันยังมีของอร่อยให้ลิ้มลอง
แล้ว อ่า
มีสเต็กคือราคาก็ไม่แพงมากกลางๆกับบรรยากาศที่สเต็กหลักสิบอะแต่บรรยากาศเนี่ยหลักพันหลักหมื่น
จริงปะเนี่ยที่เนี่ยนะ
จริง
จุดขายเขาคือบรรยากาศเลยร้านนี้
บรรยากาศเลย
ผมเห็นคุณส่งมาให้ผมดูคร่าวๆมันมีหลายโซนใช่ไหม
ใช่
มีโซนอะไรบ้าง
โซนริมน้ำโซนห้องแอร์
ห้องแอร์
ระเบียงใช่
ชักแปลกๆแล้วอะไรอีก
ไม่ใช่
อะไรคุณมาต่อคุณมาต่อมีอะไรอีก
ศาลา
โอเคโอเค
อ่า
ก็จบได้ดีอยู่โอเคโอเค
ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในเลยว่ามันมีอะไรที่แบบแปลกๆที่พวกคุณคิดว่ายังไม่เคยกิน
อะไรล่ะอะไรที่คุณว่าแปลกๆคุณพูดมาสักอันดิที่แปลกๆ
ก็ ก็
เอาดิเอาพูดเอาพูด
ตอนนี้ผม ผม
This is a โฟกดูคุณอยู่ฮะเขาทอยตัดงานให้คุณแล้วเขาก็
อันนี้
มาคุมงานโฟกบอกว่าพี่บังมึงพูดเยอะๆได้ไหม สมมติคลิปประมาณสิบนาทีใช่ไหมพี่บังพูดอยู่ประมาณนาทีนึงอะและไอ้นาทีนั้นละโฟกแม่งขยี้แบบขยี้แล้วขยี้อีกคุณพูดเลยพูดพูดมาคุณจะพามากินอะไรที่คุณบอกว่าแปลกๆอะคืออะไร
เออ เกี่ยวกัน ยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยเนี่ยมาร้านอะไร
เออร้านอะไรวะ
Paradise Steakhouse บางบัวทอง
อ่าฮะก็ตามมาได้แถวนี้ที่ไหนเนี่ย
อ่าซอยบ้านกล้วยตำบลพิมลราชก็คืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนโรงกระโจมซอยซอยโรงเรียนโรงกระโจมปักหมุดไม่ได้เลยปักว่า
ปักหมุดว่า
Paradise Steakhouse ก็ขึ้น
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในบรรยากาศมันจะว้าวเหมือนที่พี่บังบอกจริงไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ดูดูรอบๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะ
เข้าไปข้างในก็ไม่มีอะไร
ข้างในก็ไม่มีอะไรเลย
ก็มีสเต็กจานหนึ่งอะตั้งให้
เออคือบรรยากาศมันแบบโอเคเลยมาตอนเย็นวันหยุดวันอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นเรารีบไปกันดีกว่าฮะเหลือไทยอีกสองช่องไปฮะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนิดนึงนิดนึงนิดนึงผมอยากสัมภาษณ์คุณโฟกหน่อยฮะในฐานะที่คุณเป็นคนตัดต่อช่องพี่บังคุณช่วยพูดอะไรนิดนึงหน่อยคุณตัดช่องเขามาจนถึงพันซับแล้ว
โหย
พูดอะไรให้เขาหน่อย
ตื้นตันเลย
เพราะว่า
เหนื่อยเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เออดี
happy ดี
ดี happy happy สุดยอดนะเห็นพัฒนาการเขาเป็นไง
เอ้ยดีเลย
ใช่ไหมเขา
ตั้งแต่คลิปแรกมาตอนตอนนี้คลิปที่เท่าไหร่ละ
คลิปที่ห้าคลิปที่หกแล้ว
ก็ก็ยังเหมือนเดิม
ดีเลยพูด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 เก่งกันเยอะ
พูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะแล้วหลังจากนี้เขาก็คงจะพัฒนาขึ้นอีก
น่าจะเท่านี้แหละ
สุดแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นก็ก็ดีขึ้นไปอีกไง
อ่ เพราะฉะนั้นกด subscribe คุณฝากช่องหน่อยวรุษโฟก
อ่ะวันนี้
ไม่ไม่ เอาฝาก
บ้าบอ
ฝากกันให้กระจายเลย
ฝากช่อง Nrlife Channel กับ I am Gutter ด้วยนะครับท่อนนี้โฟกเก็บไว้เลยนะอย่าเพิ่งไปดูเขามาดูสองช่องด้วยนะฮะ
เออ เขาก็มีโซนกลางร้านก็คือก็คือถ้าเกิดแบบว่าเย็นๆอ่ะเขาก็เปิดผ้าใบแต่ถ้าฝนตกเขาก็เลื่อนปิดหรือตอนเย็นเหมือนฝนจะตกเขาก็เอาผ้าใบปิดคือเขาเป็นกลุ่มแบบญาติพี่น้องอ่ะแล้วเขาก็เปิดร้านสเต็กนี้ขึ้นมาใช่ดูเนี่ย
อืม ถือว่าร้านใหญ่อยู่นะ
ใช่เห็นปะบ้านก็
พื้นที่พันกว่าไร่อ่ะ
ใช่มันจะเป็นบ้าน
ใช่อะไรนะไอ้นี่ก็ใช่อย่างเดียว
ก็ใช่อย่างเดียวเลย
สวนนงนุช
อ๋อโอเคโอเค
คือจังหวะที่พูดอะไรไปเขาใช่หมดอะ
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้เราก็มานั่งที่มุมศาลาคือมันจะอยู่ริมน้ำบรรยากาศก็คือคลองนั่นแหละ
อืม
สั่งอาหารสั่งอาหารก็คือเราไม่ต้องไปกวักมือเรียกเขายกมือปุ๊บ bye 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 ไม่ต้องนี่เราเขามีกดเรียกเขา
เฮ้ยแต่ว่าปุ่มมันไม่ได้มีแค่เรียกนะบางร้านมันจะมีติ้งดึงเรียกเฉยๆใช่ไหมอันนี้มีแบบ call แล้วก็เรียกจ่ายเงินสามารถเรียก cancel ได้ด้วย
อ่า
เหมือนเราติ้งดึงปุ๊บเรารีบ cancel อ่ะ
อ่าละเมอ
ให้เขาแบบเดินมาเดินกลับเล่นๆอ่ะแบบ
อ่าเมนูของมันก็คือจะมีเป็นเซตถ้าเป็นเซตเนี่ยมันก็จะคุ้มหน่อยเซตก็มีแบบห้าเก้าเก้าก็คือมันจะมีสเต็กสี่ถาดเลยนะสี่หนึ่งเก้าก็สเต็กสามอย่างถ้าเป็นเซตก็คือราคาต่ำสุดก็คือสองหกเก้าก็คือเป็นสเต็กสองจานโค้กหนึ่งขวดแล้วก็มีเป็นจานๆให้เราเลือกอีกในราคาที่แบบว่ามันก็ up ขึ้นมาตามเวลตามที่แบบตามเนื้อกดเรียกก่อนเดี๋ยวว่าถามเขาด้วยว่า signature จริงจริงแล้วคืออะไร
อ่ะโอเคคุณ คุณเรียกมาเลย
มีอะไรแนะนำที่เป็น signature ร้านไหมครับ
อ่าเมนูของร้านนะครับผมเป็น ribeye นิวซีแลนด์หรือจะเป็น striploin สองตัวนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับ
แล้วสเต็กซี่โครงแกะนิวซีแลนด์
ซี่โครงแกะของเราตัวนี้ของมันหมดครับ
แต่จริงๆก็เป็น signature เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ข้าวเนื้ออบนี้ก็แนะนำไหมครับผมว่าน่าจะ
อ่าได้ครับผมข้าวหน้าอกของเรามัน
อันนั้นพี่อยากกินหรือเขาแนะนำเอาดีๆก่อนเอาแค่นี้ก่อน
อันนี้อันนี้เมนูสำหรับแบบลูกค้าที่ว่าผู้สูงอายุเราสามารถมาทานตรงนี้
อ๋อใครกินบ้างใครกินข้าวบ้างใครกินข้าวเนื้ออบบ้าง
เอ้ยคุณน่ะตะเกียอยากกินเลย
อะไร
เนี่ยที่สุดแล้วแหละ
อะชัดๆ
งั้นผมขอเอาเซต
ครับผม
A หนึ่งเซต
เอาเป็นเซต A นะครับผมลูกค้ารับเนื้อเป็นแบบไหนดีครับความสุกของระดับของเนื้อครับผม
ครับ สุกแบบสนุกสนาน
สุกแบบสนุกสนานเลย
อยากจะพูด อะไรอะสุขสนุกสนาน
เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ
เอาไม่เล่นแล้วก็ได้
อะไรอะคุณเล่นอะไรสุขสนุกสนาน
ไม่เล่น ไม่เล่นก็ได้ เอาพี่จัดมาเลยว่าไหนที่มันเหมาะกับเนื้อ
ข้าวเนื้อข้าวเนื้ออบเนื้อเข็มทองทอดก็ได้ครับเอาชีสหมอนกับมันหวานครับ
ตัวนี้ก็ขึ้นชื่อนะครับของร้านเราสปาเกตตี้ได้
ขึ้นชื่ออยู่ในเมนูใช่ไหม
ใช่ขึ้นชื่ออยู่ในเมนู
โอเคครับ
พี่ดูหน้าพี่เขาด้วยนะพี่เล่นอะไรอะ
อาจารย์ อาจารย์ โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนครับพี่เดี๋ยวค่อยกดได้ตลอดใช่ไหมครับ
ได้ ครับผม ได้ครับผม
กดเล่นก็ได้
ได้ครับผม
โอเคครับเอากุ้งชุบแป้งทอดอีกหนึ่งก็ได้
ได้ได้ได้
มีปิดท้าย
ร้อยครับโอเค
ร้านเปิดปิดตามนี้เลยใช่ไหมพี่
แต่ตอนนี้เวลาเราเปลี่ยนแล้วคือครัวเราจะปิดประมาณสามทุ่มแล้วก็นั่งได้ถึงสี่ทุ่มครับผมวันธรรมดาเปิดสิบเอ็ดโมงเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดสิบโมงครับผมร้านปิดทุกวันจันทร์ครับผม
ปิดทุกวันจันทร์
เอาทุกวันจันทร์
อ่าปิดวันจันทร์ครับผม
ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอดูเมนูถ้าเมนูมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที
ใช่
คุณสั่งไม่คิดเลยนะตะเกีย
ผมคิดแล้ว
จริงปะเนี่ย
อ๋อคิดมาแล้วเหรอ
จริง
อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะกินหมดไหม
เอาละครับ
ครับ
ร้านอาหารเอ้ยไม่ใช่อาหารก็มาถึงแล้ว
อ่า
เราก็จะมารับประทานให้ครับให้ท่านผู้ชมได้รับชิมเฮ้ยรับฟัง
ได้ รับรับชิม
รับชิม เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ตัดออกนี่ตัดออก
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ตัดต่อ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 
เราลองชิมไหมมีหลายเมนูเลยนะที่มาเนี่ย
ใช่
ไม่แต่จริงๆอ่ะเขามีนี่ก่อนนะ
เวคัมยิง
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ welcome drink
อันนี้คือไวซิด
น้ำผัน
น้ำพัน
น้ำพันทางร้านเขาทำเองเขาแนะนำ ก็น้ำพันน่ะ
น้ำผัน
โอ้ยรีวิวซะ
อร่อย
โอ้ย
ตื่นเต้นเลยว่าน้ำพันเหรอ
น่ากันพัน
มันก็น้ำพันทั้งเลยเออมันควรจะเป็นน้ำส้มเหรอ
อร่อยนะ ไม่แต่มัน สั่งเป็นน้ำแก้วได้นะ อันนี้เป็นเหมือนกับ
ใช่เขาแนะนำอร่อย
ทดลองของ welcome drink
อร่อย
เอาสเต็กไหมผมว่าสเต็กเนี่ยตัวหลักทีโบน
อันนี้ทีโบน
เขาสั่งมาน่าจะเป็นแบบ medium
medium กับอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
striploin นิวซีแลนด์
นี
อ่าแต่
่
อ่าลองเกตเตอร์ลองก่อนเลย
เราเอาลอง striploin เลยเหรอ ตัดขวางลายเนื้อ
มันมัน
ทีวีแชมเปี้ยน
นะ
แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มเอ่อ
พริกไทยดำ
ลองเปล่าๆก่อนไหมเพราะว่าต้องให้เกียรติเนื้อเขาหน่อยลองซิเบิงเนี่ย
อ่าลองมาเปล่าก่อน วินวินนอนไหมอ๋อวินไม่กินเนื้อ
ไปห้าสี่สามสอง
อ่าโอเค สามสองหนึ่ง เนื้อกินเนื้อชัด
ผมได้ชิมบอสไปแล้วนะแล้วเฮ้ยมันได้กลิ่นเนื้ออุ้ยชัดมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะไม่ได้นุ่มขนาดนั้นอ่ะแต่มันให้เคี้ยวอยู่
มันจะได้เคี้ยวขนาดไหนหรือแบบมันอยู่ที่เราสั่งว่าจะเอาเป็น
อืม
medium rare หรือว่าแบบเอาสุก
อืมหน่อยต่อไปเป็นทีโบน
อ่า อ่าทีโบนแต่กิน
ทีโบนนี่ไม่ไม่คุณรู้ไหมว่ามันส่วนไหน ทีโบนอะ
อ่า เดี๋ยวหาข้อมูลให้
วัวหนึ่งตัวจะมีส่วนที่นิยมทานกันอยู่ แปด ส่วน ส่วนที่ สาม นะคะ loin หรือเนื้อสันสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทคือ short loin sirloin top sirloin tenderloin fillet และทีโบน
เธอลอง
อ่ะผมลองนะขอก่อนนะเฮ้ย
ลองเลย
ความมันน่ะ
คุณต้องลดอะไรน้ำนงน้ำหนักอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นานๆทีนานๆที
นานๆทีเหรอคุณสี่คลิปติด
ใช่
นานๆทีคุณนะ
อ่ะ
โอ้โห
เอาลองครับ
ลองซิเบิ้งเนี่ย คือเนื้อทีโบนอ่ะมันจะผมว่าความนุ่มอ่ะมันจะนุ่มกว่าไอเนื้อ striploin เมื่อกี้แต่ว่าด้วยความหอมอ่ะ
ใช่
striploin เมื่อกี้หอมกว่า
ใช่
ส่วนอันนี้คืออะไร
อืม ริบอาย
เอาละ
เอาละมา
อันนี้ ribeye
ไป
อืม
สามจานเนี่ยคุณให้ไหน
สามจานนี้ผมให้
เนื้อ
striploin แล้วก็ลองมาเป็นทีโบน
ใช่มากัน
ต่อมาเป็น ribeye
ใช่
striploin อร่อยหอมไม่ไม่อาจจะไม่นุ่มมากแต่อร่อย
อันนี้คืออยากนำเสนอเลยเนื้ออบ ข้าวเนื้ออบที่อยากให้ลองเฮเตอร์เคยลองไหมเนื้ออบอ่ะ
ข้าวเนื้ออบไม่เคย
เอาวินเคยไหม
ไม่เคยจ้ะ
ตามจริงอ่ะผมนึกว่ามันเป็นข้าวเนื้อที่อบอยู่ในหม้อแต่อันนี้มันเป็นข้าวเปล่ากับเนื้ออบ
อ่าเอาคุณลองกินกับข้าว
อ่าเดี๋ยวข้าวมา เฮ้ย หอมอ่ะถ้านึก feel ออกมันจะคล้ายเออเนื้อเนื้อเนื้อตุ๋นอะแต่ว่าความหอมเนี่ยเฮ้ยผมให้นะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย
เปื่อยมากแล้วมันจะมีหวานนิดๆเมนูเนื้ออบเนี่ยคือแนะแนะนำจริงๆนะ
อืมอืม อืม
มันอร่อยจริง
ก็คือใครใครไม่อยากกินเป็นสต๊งสเต็กอะไรพวกนี้มีข้าวนะ
อร่อย มีข้าว
มีข้าวแล้วข้าวดีด้วยเนื้ออบผมว่าแจ๋วเลยแล้ว
ข้าวมีข้าวเลย แนะนำเลยนะข้าวเนื้ออบ
โอเคครับทุกคนมาผมเข้ามาด้วยแล้วเพราะว่าเป็นเมนูพวกไก่เหมือนเดี๋ยวเราคุยกันสองคนแล้วสักพักอะยาวๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถือ
เฮ้ยกัตเตอร์คุณไปกัต
อะไรล่ะ
กัตเตอร์คุณคิดว่าไงฮะ
เออผมคิดว่าจานสเต็กไก่จานนี้
ผมขโมย เออ
ผมสามารถที่จะกินกับคุณได้เพราะผมกินแดกได้หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมหั่นให้เดี๋ยวผมหั่นให้
เออผมผมคุณหั่นสิแต่ว่าสเต็กไก่เนี่ยดูเป็นชิ้นแบบไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เฮ้ยไม่ใช่พอดีคำเขาเรียกว่าพอดีหนึ่งเสิร์ฟ
ความหนามันไม่ได้หนามากนะมันไม่ได้หนามากซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมันเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าป่ะตัวเนี้ย
เออเออ อันนี้เจ็ดเก้าอ่ะ
อืม
แปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้าอ่ะ
แปดเก้าเหรอ
แปดเก้า
โอเคข้อมูลใหม่แปดเก้า
แปดเก้าเลยเหรอที่คุณพูดในคลิปอ่ะแปดเก้าเลยเหรอวะ
อ๋อ ไม่จิ้มเลยเหรอ
คุณจิ้มออกก็ได้เดี๋ยวจะจะไป
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แน่ใจไม่จิ้มอ่ะ โอเคไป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 
โอ้ไก่แห้งแล้ว เฮ้ยผมว่าถ้ามาร้อนๆอร่อย
กลิ่นนี่มันคือกลิ่นของพริกไทยใช่ไหมไอ้ข้างบน
มันแห้งไปแล้วใช่
พริกไทยแบบเด่นๆเลยนะ
อืมมันต้องโรยดิ
ผมรู้สึก ผมรู้สึกเหมือนกินโตเกียวอะที่เขาโรยไอ้พริกไทยด้านบนอะ
โตเกียวคืออะไรวะ
โตเกียวอะ โตเกียวอะ เฮ้ยวินลองดิ
ใช่ไหม
มันจะมีกลิ่นของเนยก่อน แล้วตามมาด้วยกลิ่นพริกไทย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมตามมาด้วยกลิ่นเกลือ
เฮ้ยเกลือยังได้กลิ่นเอาดิ เอานะเอาเอาเอานะเอานะ
เออ เอามีอีกมีอะไรอีกนะ
แต่ถ้าเกิดไก่ต้องเสิร์ฟร้อนๆมันถึง
อร่อย
ใช่ฮะ
จะสุดยอด
ใช่มากินร้อนๆอร่อยเลย
ผมว่าเสิร์ฟร้อนๆโอเคแต่ต้องแต่เราทำให้มันแห้งแล้วแหละ เมนูต่อไปคือสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ลองฮะไป
ไปทุกคน
เหมือนดูดหอยขมเลย กลิ่นโหระพาว่าแรงมากแล้วแต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมนะเป็นผมคนเดียวนะ
อ่า
ผมไม่ชอบผัดขี้เมาแห้งกว่านี้อันอันนี้ก็คือมันจะชุ่มหน่อยมันจะขลุกขลิกอ่ะ
แต่ผมอะประมาณนี้กำลังดี
เออผมชอบแฉะ
ชอบเลยใช่ไหม
สำหรับผมนะใช่
เออ เดี๋ยวผมลองกุ้งดีกว่า
ฟังเสียงฟังเสียงดูด
คุณดูดหอยเลยคุณมันต้องลิ้นตวัดด้วย กินหอยแปลกๆเลย
เออทำไมคุณต้องวกกลับมาที่คอด้วย
เออ
สเต็กปลาเออ
ปลาเต็ก
เฮ้ยอันนี้คือทั้งตัวเลยเหรอ
เออเหมือนจะใช่นะ
เสียงยังกรอบอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
คุณลองจิ้มน้ำจิ้มยัง
จบเลย ลองแล้ว
ลองแล้ว
เนาะ
น้ำจิ้มพอมาจิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะดีขึ้นเยอะเลยนะ
อันนี้คือในโหมดอาหารทานเล่นนี่
ใช่ ลองคนละตัวเลยมั้ยจะไม่ต้องเสียเวลา
เออ
อะไรอะไรคนละตัวกุ้ง
ได้ได้ได้กุ้งกุ้งกุ้ง
เขาจะค่อย
เอาละมา
คนละเมนูเหรอ
เออ
เฮ้ย
ตอนนี้ผมกินไอตัวมันหวานไปแล้วฮะอร่อยไป
เออ
อ้าว
ต่อเลย
อะไรวะ
เฮ้ยผมอยากลองเห็ดเข็มทองบ้างอ่ะ
อืมลอง
เออมันน่าเฟี้ยวนะ
มันมันน่ากินอ่ะมันน่าอีทอ่ะ
ลอง
คือแป้งทอดของร้านเขาอะส่วน
ลอง
อืม
ใหญ่นะเบาๆหมดเลยนะมันไม่ได้เป็นแป้งทอดหนาๆมา
ใช่ อืม มันไม่มันเกินไปอ่ะ
อืม
อืมก็
เออใช่อันนี้อร่อย
หมอนชีส
หมอนชีสใช่ใช่ใช่หมอนชีสเหมือนพวกชีสบอลอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อืม
น่าจะประมาณนั้นปะ
นี่ก็เลยหมอนเค้ก
ใช่แต่นี่เป็นรูปหมอน
อืม มันเป็นชีสว่าถ้าแต่ถ้ามันร้อนมันจะยืดไง
อ๋ออันนี้มันไม่ยืด
อ๋อ ดูดูฮะดูจังหวะยืด
มันไม่ยืด
บัวโอ้ยแต่อันนี้มันมันมันเย็นแล้วอะ
ใช่ ใช่
อืม
คล้ายๆนั่นแหละชีสบอล
คล้ายๆบอลอืมคล้ายๆชีสบอลเนี่ย
อืมให้บอก
แต่มันอร่อยนะมันมีรสเค็มๆด้วยนะ
แป้งบางบาง ชีสหนามาก
ไอ้ตัวนู้นมันเอาไปรีวิวแล้วตอนนั่งกันอยู่สามสี่ตัวไอ้นู้นชีสหนาเข้าไป มันหนาเว้ย โอ้ให้กล้องด้วยนะ กลัวไม่ได้เฟรม
ไม่ได้ต้องแย่งต้องแย่ง
อืม
เป็นไฟเกลียว
เออ
อ่า
ก็คือเป็นไฟแบบเป็นเกลียวๆนั่นแหละ
เออ
เอาดูมันจะต่างไหม
เอาไป
เออต่าง
แต่ว่าก็มีรสชาติเพิ่มเติมแบบเครื่องปรุงเขาอะเพิ่มขึ้นมานะเพราะเฟรนช์ฟรายปกติมันจะมีแค่รสของมันฝรั่งฮะแต่
อืม
อืม
นี่เขาเหมือนมีเครื่องเทศหรืออะไรสักอย่างเขาเพิ่มขึ้นมาปะ
ไม่มันมันเค็มๆเออแป้งมันเหมือนไม่เหมือนคนอื่นไม่ใช่แป้งอ่ะมันเหมือนเขาปรุงอะไรมาสักอย่างอ่ะ
อืม อ่ะ
อืม
อันนี้ยังไม่โดนผมผมว่าไอ้เห็ดเข็มทองเนี่ยแจ๋วอ่ะ
อืม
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 เราปิดท้ายที่กุ้งฮะ
ปิดท้ายกันที่อาหารทานเล่นกุ้งทอด
กุ้งทอด
อืม
ผมแย่งซีนแล้ว ผมแย่งซีนของคุณแล้ว อ้าวคุณไปแล้วเหรอ
อ้าวไปแล้วคนดูไม่ continue นะ
<laughs>
ผมชอบเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
ฮะ
ผมชอบเลยอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะกรอบมากเลย
เอาวันนี้เราก็มาพาเพื่อนๆมากิน
อ่า
ก็มาซึมซับบรรยากาศ
โดยรวมผมว่าโอเคนะเท่าที่ผมที่เท่าที่กินได้นะถ้าไม่นับพวกเนื้อ
ผมว่าเป็นร้านที่ครอบครัวควรมากินด้วยความที่มันมามาเป็นเซตอ่ะ
อ่า
ผมว่าไอ้เซตเนี่ยมันทำมาให้สำหรับ family
อ่า
อืม
อ่าถูกไหมมา
ใช่
ถูกต้อง
เพื่อนๆหลายคนแล้วก็อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ๆความอร่อยมันอาจจะไม่โดดกันมาก
เออ ใช่
แต่ว่ากินได้ทุกเมนูนี่อร่อยปลาสมมติผมว่าผมให้ปลาปลาทอดแล้วก็สำหรับผมให้เนื้อ
ปลา ผมก็ให้ เนื้อนั้น
ลอยอะไร
สติ๊กลิปเฮ้ยไม่
สตีฟ
striploin เออ
อ๋อ
ไม่ใช่สตีฟจ็อบด้วย
ชื่อกูสตอยออยลิฟ
<laughs> ไม่มาแต่ละชื่อ
อ่ะ เฮ้ยมันหวานนี่กินเล่นสบายมากเลยนะชิลเลยนะ
ใช่ผมให้มันหวาน
เออวันนี้ก็
โดยรวมถือว่าอร่อยมากนะครับผม
โอเค
ใช่
ร้านนี้คือร้านอะไรนะ
Paradise Steakhouse
อ่าอยู่แถวนนทบุรี
ใช่บ้านกล้วยไทรน้อยตอนโรงเรียนและดิ่งหินตำรวจวิมลราชเข้ามาเลย
อ่า I am Gutter
I am Gutter ครับฝากชมด้วย
จะเล่าเรื่องอี พี สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องผี
อี พีสุดท้าย
อุ้ยน่ากลัวเรื่อง
เล่าตรงนี้ได้ไหม
กับ The Ghost Lilio
นี้อะ ว้า
ของผมก็เดี๋ยวก็จะบอร์ดเกมแล้ว
อ่า
ดูดึกๆเนี้ยเล่นบอร์ดเกมสนุกสนานจริงเชีย
<laughs> สนุกกันเลยล่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีครับกดกระดิ่งด้วยติดตาม
อ่า ถ้าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกได้ครับผมอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับผมก็ฝากพวกเราทุกคนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สวัสดี
คร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ